ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
คณะศิษยานุศิษย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณร่วมเป็นสะพานบุญถวายโลงศพและผ้าป่าสามัคคีให้กับวัดหนองหัววัวจังหวัดกาญจนบุรีนายสมศักดิ์เขียวชอุ่มเป็นตัวแทนร่างทิพย์และกายทิพย์องค์ท้าวเวสสุวรรณปู่ฤาษีนารอดแห่งตำหนักองค์ท้าวเวสสุวรรณซอยโตโยแพรกษาประธานฝ่ายฆราวาสและคณะศิษยานุศิษย์องค์ท้าวเวสสุวรรณร่วมเป็นสะพานบุญบริจาคโลงศพลายเทพพนมจำนวนเก้าใบถวายให้กับวัดหนองหัววัวตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเป็นการช่วยเหลือศพผู้ยากไร้หรือศพอนาถาที่ครอบครัวมีความเดือดร้อนขาดแคลนเงินที่จะนำไปซื้อโลงถือเป็นการช่วยสงเคราะห์แก่ผู้ตายด้วยความปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนอกจากนี้ทางคณะศิษยานุศิษย์องค์ท้าวเวสสุวรรณตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวชุมชนซอยนาถสุนทรตำบลบางเมืองใหม่และชาวชุมชนวัดหนองหัววัวยังได้ร่วมกันถวายผ้าป่าสามัคคีจำนวนสองกองโดยมียอดผ้าป่าร่วม สี่หมื่นสี่พัน บาทให้กับทางวัดหนองหัววัวเพื่อนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะสงฆ์และอื่นๆตามวัตถุประสงค์ของทางวัดต่อไปโดยมีนายสมศักดิ์เขียวชอุ่มตัวแทนร่างทิพย์และกายทิพย์องค์ท้าวเวสสุวรรณและปู่ฤาษีนารอดประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายสายชนคำทิพย์ประธานกลุ่มสะพานบุญและผู้ใหญ่เอนาวีรพลผู้ทองพลพิสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางเมืองใหม่เป็นเจ้าภาพนำคณะถวายกองผ้าป่าสามัคคีพระประหลัดสุรชัยสุเมโธเจ้าวาดวัดหนองหัววัวประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวนเจ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์เจ้าคณะคณะเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายธรรมพระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีก่อนเดินทางกลับจังหวัดสมุทรปราการทางเจ้าวาดวัดหนองหัววัวยังได้มอบวัตถุมงคลเป็นเหรียญพระพุทธเมตตามหามุนีเสริมสิริมงคลร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยให้กับผู้ที่มาร่วมงานทุกคนอีกด้วย
ธรรม วาทภาเวนัสสัพพธรรมานุ
ครับเดี๋ยวเรามารับวัตถุมงคลจาก
อ่า เดี๋ยวยังไม่กลับนะครับ เดี๋ยวรอดูแม่กับผมวิ่งรอบโบสถ์นะครับแม่ท้าไว้ เอากี่เที่ยวแม่ นะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด